นี่คืออ คือตลาดแคมน้ำเซนเนาะเมืองสามวิทีไซแขวงเราจะเปืนสาวขายข้าวสารต่อกกินเข้าอยู่นั่งหน่อยนะเนาะสาวขายเข่าตลาดแคมเซนนัน่นตลาดแคมน้ำเซเนาะ นี่ต well. <fais tr> <ète> <c ười> oh, ้นเสาพี่น้องของคนเจ้าขายอาหารโอ้อาหารทะเลหลายๆสุดยอดปลาเขาตกยังไงเนี่ยปลาทะเล ปลามาจากทะเลปลามาจากน้องทางฝั่งเวียดนามเดี๋ยวมาขายตยัไงขายดี่ประตูก็ได้ขายเนาะปลาทะเลบ่ปลาทะเลเลยอ่ะดูบูมเป็นคนเวียดนามปะเจ้า โ oh, คนเวียดนามเป็สมัยเก่าเนาะบริกรรมเมืองเลยอยู่ลาวเลยเนาะอ๋อ <c oughs> เป็นคนลาวเลยวันนี้ <c oughs> อันววนะี้ก็มาทะเบียดเนาะพี่บอกยุคแข่งเลยเจ้ายุคแข่งแต่ยุเอียดยุเวียดปะโอ้ยุใส่งอนเป็นสองสันสานเนาะ เวียดเลยเล่าเลยคอมเมนต์เลยสามภาษาผู้ต่อเจ้าได้เ,เก่งก็สามภาษาเลยเนาะป้าคนอยู่ที่เวียดนามพี่น้องมาอยู่แต่สมัยเก่าอุปยบดูแต่สมัยเก่าแต่ว่า่ได้กลับบ้านเลยเนาะอยู่เป็นคนลาวเลยนี่ขาย ปล,ลาแดกปลาหนากตัวเหี้ยตัวแหลนหลายหลายตัวอาหารสับปะาหลายไข่อาหารสับปลาดห,ห,หลายตัวโอ้ไข่ตัวอีสักะนะโน่นพันตื่นบ่เจ้านี่ยกระตาตูบอยู่ ไข่ยังี่เอ่ยไขปาฮะไข่ตัวเฮียบัตตัวเล่นไข่ปลาโอ้บอกใหญ่น้อไข่ปลาเไมะานี่เ่องขย้บตัวเฮียตัวลนี่น้อ

เดี่ยวเราก็จะก็จะแซ่บับีตบเปียกตกนี่หน่อยใ่หมสมเนื้อเปียกตกเปียกเม็ดเอบเปียกตุมอยู่เราเขามากินเนาะฝั่งเราเขาจะมากินนี่ยเปียกตุมโอ้เล็กน้อเล็กเล็ก อมที่เล็กเกิน1 0 0 0 0 1 0หมดพูดดีขายดีเ้่งเรานาะองแข่งเราไปกินกับเจลขายดีต้อเราเนาะนี่มันจะเจ้ากันได้โอ้ขี้ใสขีครัวอยู่โอ้เรากินข้าเปียกกันจะเสียไ ช่วยเขาจะเจือดสิบห้าพันโอ้เขาขายแซนด์นะเขาขายยูไส้่ได้ไ่ได้อยู่อ่ะโอ้หันตะนั้นเรากินให้ค่อยเบิ่งตัวหาเป็นแซ่บกินรถผู้ปเป็นยังเอาเสียไอซสั่งเจ้าก็แห่งดังต่อว่าลุงสอนยูทูบ่อยเจ้า,จากูอยากดังบ่ สวยสิขาพันเิดแสบเอ้ายืนขึ้นยืนลงอยู่คอยประมวดห้านเจ้าแล้วเขาก็มาซื้อสวยเจ้าตัวได้จิดจเบียวใครางเจ้าใครมา้ามนี่บ่ มาดบ,บ้านไรเจ้าบาั้นสมุขีฮะบั้นสมุขีบั้บยยนขั้ีสมุขีโอ้สมุขีไส้ยังไงบั้นสมุขีไส้ยังไมันขึ้นกับเ,อ,อ,อ,บอ,เอกอาตพื้นถูกเป่าไ่บอกกินคำใหญ่ๆรสมันจังดังไว้ข <c oughs> า,ามแกก็ส่ขายของถามพี่น้องซื้อยังเจ้าซื้อยังเจ้าซืา้อ ชี้น้อกยังน้องข้าวเปียกเรื <c oughs> ขายหมกซ้ำซ้มซ้ำชิ้นเมี่ยงองค์พดาจะซื้อทงพัดาจะซื้อฮะซื้อข้าเหรอจะซื้อทงดานโอ้เป็นโลเนาะ่ื่มแมงนะใ ค่อยซื้อซอยอยู่บ่ซื้ออย่ทนหแ่จะกินสม้มยูเปรด็นซื้อซอยเราจะทุบเไปกินส้มมึงคนไปอาเงินก่อนเปรบเดียวปลาน้บองห,หลายตัวเนาะปลานางนึงปลายางอด ปลายางออดมะนางปลาหน่อขมเป็นหลายในช่วงหน้าฝนเนาะน่าจะเป็นปลานำเสกโกงนั่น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  น่าจะเป็นปลาน้ำเซกงอกขบเราเน้ออกเขียนเดาะ

หอยไข่ไล <saw> <The> <The> mm ่ไ hmm. ข่หอยไข่หอยไข่ห่อบ้ากระโค่กิโลกี่ไนโอ้ขวานทำเจียวเนาะแซบตัวเนาะ เรใหม่เราใหม่บ้านๆพี่น้องใหม่สร้างไพ่ตัวนนะมสร้างไพ ปวยปวยหักเกี่ยว นี่คือตลาดแคมน้ำเซนนะพี่น้องขายอาหารบรรนน้าหลายตัวนะ้องตลาดแคมน้ำเซ